นี่ครับ 200 เมตร ไปเลี้ยวขวามือ คุ้มคำชะโนด อาจารย์ก้อนคำลำโขง เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง เป็นคุ้มของเพิ่นเนาะ คุ้มหมู่บ้านเล็กๆ เพิ่นอนุรักษ์ประเพณีไว้ ว่ามีหยังครับ ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่ง โอ้ <laughs> ห้องน้ำครับนี่ <laughs> ผมเข้าใจว่ามันเฮือนน้อย <laughs> เดี๋ยวว่าเฮ็ดเป็นเฮือนน้อยอันละ <laughs> เพิ่นตกแต่งสวยงามครับ ของอาจารย์ก้อนคำลำโขง เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งเนาะ คุ้มคำชะโนดว่ามีหยังแหน่ ไป เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่ง แต่กี้ผมเคยมาหาเพิ่นอยู่ครับ สัมภาษณ์หยังเพิ่นเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้ผมบ่ได้ลงไปเบิ่งทั่วเนาะ มีแต่คุยกันเว้ากันอยู่เทิงเฮือนเพิ่น เดี๋ยวมื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศ เพิ่นกำลังปรับปรุงครับ เดี๋ยวนี้ ผู้ใดมาชะโนดก็อย่าลืมนะครับเด้อ ผ่านจุดนี้ไปบ่ได้คือกัน ความเชื่อถือของไผของมันเนาะ ครับ ครับ นี่ เพิ่นกำลังตกแต่ง กำลังสร้าง นี่เป็นห้องน้ำครับนี่ ทรงเป็น <laughs> ว่าเป็นเฮือนน้อย <laughs> เอา เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่ง เพิ่นกำลังบูรณะ กำลังเริ่มจัดการใหม่ครับ ครับ บริเวณเดี๋ยวนี้เนาะ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งบ้านของเพิ่นที่อยู่ ผมก็ไปสัมภาษณ์อิหยังเพิ่นมาเรียบร้อยแล้ว บาดนี้ผมสิให้เบิ่งจุดข้างล่างว่าเป็นจั่งใด เนี่ยครับ คือจุดไฮไลท์ของเพิ่นเนาะ เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งใกล้ๆ จุดไฮไลท์ของอาจารย์ก้อนคำครับ คือท้าวเวสสุวรรณนะครับ เฮามาขอบุญขอบารมีเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง นี่
สีเขียวจะเกี่ยวในเรื่องเงินทอง โชคลาภ แล้วก็ความรักครับ
เขาขึ้นรถหมดแล้วเหรอพี่นี่
จุดไฮไลท์ของคุ้มคำชะโนดของอาจารย์ก้อนคำลำโขง อันนี้เพิ่นกำลังปรับปรุงครับ ด้านข้างหลังผมนี่เนาะ เดี๋ยวพาย่างเบิ่ง อันนี้เพิ่นกำลังตกแต่งครับนี่ เฮ็ดเป็นถ้ำครับ คำบูชา ลอดท้องนาคคำ นี่ครับ เนาะ เดี๋ยวผมพาเลาะเบิ่ง เพราะว่ามื้อนั้นผมบ่ได้พามาเลาะเบิ่ง อันนี้คือคุ้มคำชะโนด ปู่อินโสมเฝ้าทรัพย์ครับ พระแม่ธรณี พระแม่ธรณีครับ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งรอบๆ เพิ่นอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีเก่าแก่ไว้ สถานที่ของอาจารย์ก้อนคำลำโขง ผู้ใดมาเที่ยวชะโนด จะผ่านจุดนี้ไปบ่ได้เด้อครับ มาขอพร มาคุ้มคำชะโนด ครับ มันมีร้านกาแฟบริการนำ ผมมาหาเพิ่นที่แรก เพิ่นก็พาขึ้นไปชมแล้วด้านบ้านเพิ่นเนาะ เฮ็ดไว้เป็นนี่นะครับ เฮือนแฝด อันนี้หอเครื่องบูชาพระ มีน้ำบริการ กำลังมีร้านอาหารนำครับนี่ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งจุดที่ผมบ่ได้ลงมาเบิ่งเนาะ นี่ครับ หอพระเวท การอนุรักษ์ของโบราณโบราณไว้ ความเป็นอยู่ การเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานไว้ครับ เดี๋ยวเบิ่ง หอนาคาคาเฟ่ นี่การอนุรักษ์ เพิ่นก็ใส่สังกะสีแบบง่ายๆ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
<laughs> ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ <laughs> มางวดก่อนผมก็ไปหาอาจารย์ก้อนคำมาเรียบร้อยแล้ว ขึ้นชื่อลือซาอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือท้าวเวสสุวรรณเนาะ มาคำชะโนดมาฮอด มาจอดให้มันถึง ครับ อย่าลืมมาคุ้มคำชะโนดของอาจารย์ก้อนคำลำโขง ครับ นี่ละสิ่งที่ผมมาแนะนำสู่ญาติพี่น้องเฮาได้เบิ่งเนาะ ผู้ใดความเชื่อถือของไผของมัน และเพิ่นอนุรักษ์ประเพณีการเป็นอยู่ ความเป็นอยู่สมัยตะกี้ กับยุคปัจจุบันครับ สวัสดีครับ ก็มีให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะครับ